สวัสดีครับผม วันนี้เอารถฟินนะครับ Yamaha Finn ตัว Top เลยนะครับคันนี้ รถใหม่ๆเลยนะครับคันนี้ปี ปีหกห้าครับพฤศจิกายนหกห้า เดิมๆครับสวยๆเลยนะครับคันนี้ ตัว Top เลยนะครับล้อแม็กสตาร์ทมือ ตัว Top เลย เอามาขายถูกนะครับคันนี้ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะครับไฟหน้าอะไรก็ยังสวยใสอยู่นะครับ เดิมๆหมดทุกอย่างนะยางอะไรก็ยังเดิมเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะยาง ไฟหน้าสวยใส ครับผมเดี๋ยวให้ดูเครื่องนะครับ เครื่องก็ยังสวยใสอยู่นะครับ จานดิสก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหน้า ชุดสีก็ยังสวยนะครับไม่มีไอ้ตรงนี้มีสีโดนสีแต้มนิดนึง ไม่มีรอยล้มนะครับไม่มีล้มไม่มีชนเครื่องดี คอท่อเลสนะครับ มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆตามการใช้งาน เบาะเดิมนะครับอันนี้เบาะเดิมเบาะเดิมจากห้าง ตรงนี้ก็สวยๆอยู่นะครับไม่มีไม่มีรอยนะครับ เบาะเดิมชุดสีด้านหลังก็ยังสวยใสอยู่ ไม่มีรอยนะครับยางหลังก็ยังประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโช้คเดิม ป้ายกรุงเทพมหานครนะครับ ป้ายทะเบียนก็ยังสวยใสอยู่ เบาะเดิม อ๋อป้ายทะเบียนที่ย้ายมาใช่ไหมย้าย อ๋อที่แยกที่แรกอยุธยานะครับย้ายมานะครับ ย้ายมากรุงเทพเรียบร้อย บังโซ่ครบนะครับ รถบ้านนะครับ เดี๋ยวให้ดูใต้เบาะนะครับ ใต้เบาะสวยใสนะครับ เครื่องก็ยังสวยๆอยู่นะครับสวยๆใสๆ เครื่องดีศูนย์ดี ปล่อยมือได้ครับผม ไม่มีล้มไม่มีชนมานะครับ ริ้วรอยยังไม่ค่อยมีเลย ไมล์ตอนนี้หมื่นกว่านะครับเดี๋ยวตัดเครื่องให้ฟัง ไมล์หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบ ใช้จริงก็น่าจะประมาณนี้ครับอาจจะมากกว่าหน่อยนะครับเพราะบางทีเขาเอาสายไมล์อะไรออกเนี่ย ก็ประมาณเนี่ยตรวจสอบให้เรียบร้อยหมดระบบ ไฟระบบเบรกสมบูรณ์ดีหมดเลยนะครับ เครื่องนิ่มเลยนะครับไม่มีสั่นไม่มี กระตุกอะไรเลยนะครับ เครื่องดีศูนย์ดี สีสวย ใหม่ๆนะฮะรถแค่ปีกว่าเองนะครับจดรู้สึกพฤศจิกายน หกห้า ภาษีก็ไม่ขาดนะครับภาษีขาดพฤศจิกาหกเจ็ดนะครับ วันนี้เปิดราคาขายที่ สามหมื่น สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า เก้า ห้าครับผม ร้านเราขายทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับ ใครสนใจก็ สอบถามเพิ่มเติมนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เก็บเงินปลายทาง มัดจำส่วนหนึ่งแล้วที่เหลือจ่ายปลายทางได้ รายละเอียดต่างๆของรถกดดูได้ที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับจะมีรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับของรถคันนี้ ครับ ขอบคุณมากนะครับ